เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ วันนี้เราพามาชมชอบชิมกันที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นแหล่งรวมของดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาหารการกินถือว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย วันนี้เราพามาร้านอาหารเก่าแก่อีกร้านหนึ่งของชาวนครสวรรค์ ร้านนี้ตั้งมา สี่สิบ ปีแล้ว ใครที่เป็นลูกหลานเก่าแก่ของนครสวรรค์ต้องรู้จักร้านนี้แน่นอนภัตตาคารเล่งหงจะอร่อยขนาดไหนถึงขนาดท่านนายกเทศมนตรีนคร นครสวรรค์เป็นคนแนะนำเรามาวันนี้เราเลยอยู่กับท่านนายกจิตตเกษมนิโรธนรัตน์สวัสดีท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และอยู่กับสุภาพสตรีสาวสวยของเรา ก็คือพี่หลีนะคะ หรือว่าคุณสุจิตรานำเจริญเจ้าของร้านภัตตาคารเล่งหงค่ะ สวัสดีค่ะพี่หลีค่ะ วันนี้มาที่นี่คือนครสวรรค์นอกจากอาหารพื้นเมืองอร่อยแล้วต้องอาหารจีนใช่ไหมคะเพราะมัน
ก่อน ใช่แล้วนอกนอกจากอาหาร
มังกรจีนแล้วมาอาหาร
ป่าแล้วนะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรป่ารสเด็ดปากน้ำโพ
โอ้โหสมกับเป็นนายกจริง
นะ
ใช่
<laughs> สโลแกนมาเลยนะ
คือเอ่อพอพอรู้ความขวัญของเมืองเราแล้วเนี่ยเออปลาเนี่ย หากินได้หลายแห่ง
อ่าค่ะ
นะครับ แต่อาหารที่อยู่กับนครสวรรค์มานานและเป็นอาหารอาหารจีนนะขึ้นอาหารเหลาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องเล่งหงนะ
มาที่นี่ชอบสั่งอะไรที่สุด
เออเป็ดปักกิ่ง
อ่ะเป็ดปักกิ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีเป็ดปักกิ่งไหมคะอ่า
ค่ะ
<laughs> เออมี
มีเป็ดปักกิ่งแน่นอนแต่เห็นท่านนายกบอกว่าแต่ว่าเขามีเมนูใหม่ล่าสุด
ใช่ครับเห็นบอกมีไก่ขอทาน
มีที่มาที่ไปค่ะต้องให้ท่านนายกเนี่ยเล่าประวัติ
ก็มีขอทานท่านหนึ่งเขาอยากกินไก่
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
เขาอยากกินไก่ก็ไปขโมยไก่พอรู้ตัวว่าจะโดนจับก็โยนไก่เนี่ย เอาดินพอกเสร็จแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ทิ้งเข้ากองไฟท่านเศรษฐีก็ไปไปเจอไก่อยู่ในใน
อ๋อตามจนเจอ
มาทานโอ้อร่อยมากฮะ
อร่อยมากเห็นบอกว่าทำยากมากเหรอคะพี่หลี
ทำยากมากค่ะ
นี่มันคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เขาจะเป็นดินเหนียวซึ่งจะต้องมาผสมตามสูตรใส่แป้งใส่เกลือนะคะ
ในดินเนี่ยเหรอคะ
ในดินให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะ
อ๋อ
ค่ะเสร็จแล้วเราจะต้องมาหมักไก่ก่อนค่ะไก่ก็จะเป็นไก่ไทย
ไก่ไทย
ขนาดสองกิโลกรัมนะคะ
อืม
แล้วก็มาผสมกับเครื่องปรุงต่างๆหมักเป็นเวลา
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมักหมักหนึ่งวัน เสร็จ
ให้เข้า
อืม
แล้วค่ะ
เนื้อเสร็จแล้วเนี่ยรุ่งเช้าเราก็จะเอาไก่เนี่ยนะคะมาห่อด้วยใบบัวก่อน
ห่อใบบัว
นะคะแล้วก็เอาดินเนี่ยมาพอก
อ๋อ
พอพอกเสร็จแล้วเนี่ยก็อบเนี่ยนานสี่ชั่วโมงครึ่งค่ะ
โอ้สี่ชั่วโมงครึ่ง
คือแล้วถ้าเกิดเดินเข้ามาในร้านนี้ก็
สี่ชั่วโมงครึ่ง ต้อง
สั่งไม่ได้
ไม่สั่ง
made to order สองวันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่สั่งนะ
สองวันนะสองวันค่ะ
โอ้โหพิเศษจริง
ค่ะพอเราพอเราอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลาจะทาน เจ้าภาพก็จะต้องเอาค้อนเนี่ยมาเคาะดินก่อน
เราเจ้าภาพเลยเชิญเลยค่ะเจ้าภาพ
ค่ะ
โอ้โห
ขอดินทำยังไงคะ
เคาะดินก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเชฟก็จะไปทำปรุงออกมาให้ค่ะ
อ๋อเหรอคะอันเนี้ย
เคาะเนี่ย
เนี่ยค่ะเคาะเคาะอย่างนี้ให้ให้กระจายออกเลยค่ะแกะไก่ออกข้างในก็จะมีน้ำซุปอยู่ในตัวไก่สุดยอดของอาหารเนี่ยค่ะเพราะว่าโป๊อย่างดี
ขออย่างนี้เลยนะ อ๋อ ระหว่างที่เชฟไปจัดให้ต่อนี้เราก็มาอีกอันหนึ่งนี่คือจานโปรดใช่ไหมคะเนี่ย
เป็ดปักกิ่งครับ
โอ้โห
ค่ะ
ทำไมถึงติดใจร้านนี้
หนังเขากรอบมาก
อ๋อหนังกรอบมากเหรอคะ
นะครับอ่าแล้วก็ เนื้อไม่ไม่ติดมันเท่าไหร่
ยกได้เลย
ใส่น้ำจิ้ม
ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ก็ทำเองนะคะสูตรพิเศษของทางร้าน
แอะ เอาอืม
เข้ากันดีไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
จานนี้เนื้อค่ะท่าน
แล้ว เนื้อเนื้อของเป็ดที่เราแล่ออกมา
ทำเมี่ยง
นะ
วันนี้ทำเมี่ยงค่ะ
อืมวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับท่านนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์คุณจิตรเกษมนิโรธนารัตน์และขอบพระคุณเจหลีนะคะคุณสุจิตรานันเจริญภัตตาคารเล่งหงขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กุ้งยังอยู่เล่งหงนะคะยังไม่ไปไหนที่จังหวัดนครสวรรค์แน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
เราดีกันนะ ป้าขอโทษ
เฮ้ย ป้าป้าป้า
ว่าไงลูก
ป้าทอดกรอบ
ฮะ
พูดเต็มๆคำสิจ๊ะ
ป้าทอดกรอบกรอบ
เนื้อปลาเต็มคำ ชุบแป้งกรอบกรอบชิ้นใหญ่
อร่อย
ปลาชุบแป้งทอด ซี พี กรอบอร่อยทำได้หลากหลายเมนู